มารีวิวการฝังปุ๋ยของ บริษัทช้างทองนะครับ ริปเปอร์ฝังปุ๋ย ของเขาทำมาสวยงามมากครับ ทำมาสวยมาก ใบอ้อยค่อนข้างหนา เจียใบมาใหม่คมที่กิบเลยครับ ตัดค่อนข้างดีครับ ใบหนาๆตัดขาดหมดเลยครับ ปุ๋ยก็ลงดี การตัด